สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ ปี 2566 นะครับ เราไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสเช่นเคย นี่ครับ
วันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 113.9 นะคะ
มาแล้วครับ
จาก 117 นะคะ ก็ตีซะ 116.5 เนาะ5 วันวันนี้นะคะ ใช่ไหมที่รัก
ใช่
13.9 นะคะ
ก็ดีใจด้วยนะ เพราะว่าเห็นไหมเรื่องการโภชนาการก็อิ่มนะครับ ไม่ได้อดนะฮะ แล้วแต่เราก็มีการถกเถียงกันนิดนึงนะฮะเรื่องโภชนาการ เพราะว่าเมื่อวานหงุดหงิดนะฮะเรื่องความหิวโหย แต่วันนี้เข้าใจละ
ก็ยังไม่เข้าใจดี
นะดู ยังนะดูหุ่นนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ชั้นเริ่มมาแล้วนะครับ เพราะว่าพุงเริ่มเป็นชั้นแล้วนะเราต้องการให้เป็นชั้นก่อน เพราะว่าถ้าเกิดนิ่มเมื่อไหร่ นะครับ มันจะเริ่มแฟตแล้วนะครับ ตอนนี้คือมันจะต้องนิ่มแล้วมันจะลงทั้งตัวก่อนนะครับ มันไม่ลงส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่รักมาทั้งตัวแล้วครับ เดี๋ยวมันจะ ค่อยๆเฟิร์มลงมานิดนึงนะครับ เรามีตัวอย่างครับ
มาออกกำลังกายด้วยกัน
เพราะว่าตัวอย่างเราเป็นต้นแบบไว้แล้วนะครับ ชมพู่ก็เลยไม่ต้องทดลองอะไรเลย เพราะว่าเราทดลองให้หมดแล้วนะครับ วิธีการออกกำลังกาย แต่ทีนี้อยู่ที่ว่า ตัวของบุคคลนั้นนะฮะสุขภาพมันเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง มันจะตอบของตัวมันเองนะครับ ทุกคนจะเลียนแบบกันไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ตัวของเขาเองนะฮะว่าร่างกายเขาเป็นยังไงตอบสนองยังไงครับ
แต่ว่าจะบอกอะไรให้ฟังนะคะ การออกกำลังกายของเราสองคนอะ
ฟิตครับฟิต
เรากินทุกอย่างนะคะ เราไม่ได้มีโภชนาการนะ แต่เราก็ work นะคะ แล้วก็ทำได้ดี
ก็กินครับสมเหตุสมผลไม่ทุกอย่างถ้าทีเดียวนะ แต่ก็กินพอปริมาณนะฮะ อันนี้โภชนาการมันก็ต้องมีบ้าง กินได้ทุกอย่างครับหมูกระทะกินได้หมด
คนนี้ก็กินได้
อันนี้ฟิตครับ23 นาทีต้นๆ question mark ประมาณ
เฮ้ยมากกว่าครึ่งชั่วโมง
มาก อะไรไม่รู้นะฮะหาคำถามกันเอาเอง
เกิน
โอเคครับบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปฟิตเนสครับ